ครับ เดี๋ยวเราไปฟังเกษตรกรตัวจริง ชาวดอยตัวจริงเนาะ เล่าบรรยากาศบนดอยนะครับดอยพร้าวเนาะ แต่จะชื่อดอยจริงๆว่าอะไรนั้น เดี๋ยวไปฟังคุณรุ่งนิรันดร์เลยดีกว่าครับ
ก็ชื่อดอยจริงๆคือชื่อดอยบ้านแม่สายป่าเมี่ยงครับ ซึ่งบ้านแม่สายป่าเมี่ยงนะครับ มันจะเป็นหมู่บ้านที่ติดกับจังหวัดเชียงราย ติดกับอำเภอเวียงป่าเป้า จะเป็นเขตสุดของอำเภอพร้าวอะครับ แล้วก็ความสูงของอ่าหมู่บ้านแม่สายป่าเมี่ยงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ ทางขึ้นนี่จะลำบากหน่อยเนาะ ที่พี่เบิร์ดไป พี่เบิร์ดบอกว่าคนแถวนี้เขาขับรถไม่หลบหลุมเลย เพราะว่าไม่มีที่ให้หลบ <laughs> ก็โยกไปโยกมาเหมือนกันครับ ในรูปนี้เป็นเป็นไร่ของผมนะครับ ที่อยู่บ้านข้างล่างที่พี่เบิร์ดเอารถมาจอดไว้นะครับ ตอนนี้ก็สวยงามแล้วครับ บ้านข้างล่างก็อากาศก็ดีไม่แพ้กับข้างบนนะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะเห็นวิวภูเขาครับ ยิ่งช่วงเดือนธันวาพฤศจิกาธันวามกรานี่ครับ จะมีหมอกตอนเช้าตลอดเลยครับ ทุกวันครับ ข้างบนนี้ผมก็ขยายลูกไร่เพิ่มนะครับ คนที่เขาสนใจปลูกผมก็ให้ให้ปลูกเพิ่มนะครับ มีอยู่ไร่นึงเนาะที่ผมเรียกว่าเป็นไร่ลึกลับ ที่ว่าถ้ามีโอกาสได้พาสมาชิกไปเนาะก็จะจะพาไปดูสวนนี้ด้วย เพราะว่าสวนน่าจะไม่อยู่ติดกับใครเลย แล้วมันจะเป็นอุโมงค์ครับ อุโมงค์เข้าเราเข้าไปข้างล่างนะครับ จะเป็นอุโมงค์เหมือนอุโมงค์ถั่วดาวครับ แล้วปลูกแบบนี้ครับทำค้างให้ให้ถั่วดาวมันเลื้อยขึ้นไปแบบนี้นะครับ ลูกของเขาครับฝักของเขาจะออกเยอะมาก เพราะว่าจะเลื้อยไปตามลวดตามอะไรครับ ส่งเสริมที่เชียงรายด้วยนะครับ เชียงรายนี่คือที่ดอยดอยงิ้วเฒ่าตำบลป่าหุ่งอำเภอพานครับ ก็บรรยากาศก็จะเหมือนเหมือนที่ป่าเมี่ยงเหมือนกันครับ ขึ้นไปเหมือนกัน แต่ว่าที่นั่นนี่เขาจะลาดยางเทคอนกรีตครับ ไปตลอดทั้งสาย อากาศก็จะเย็นสบาย แล้วก็มีน้ำภูเขานะครับ ที่ได้เอามาลด ถั่วดาวให้น้ำกับถั่วดาวเงี้ยครับ อ่านี่ครับเป็นลำน้ำครับ นี่เป็นเป็นส่วนของที่สวัสดิ์สุรินทร์ครับ อันนี้จากในหมู่บ้านแล้วเราก็ผมต้องนั่งเอารถเอารถโฟร์วีลผมนะครับ ขึ้นไปไปจอดจอดที่กระต๊อบของเขาครับ แต่ว่าวิวดีบรรยากาศดีมาก แล้วก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ของเขาครับ ลงไปอีกไปดูไร่นะครับ ซ้อนสองนะครับโหเก่งมากเลยขนาดผมผมก็เป็นคนคนคนดอยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นที่งิ้วเท่าเหมือนกันครับงิ้วเท่าเนี่ยไปส่งเสริมปีแรกเนี่ยจะมีอ่าลูกสมาชิกลูกไร่แค่ประมาณสิบคนครับสิบกว่าคน แต่พอปีที่สองนะครับเขาเห็นว่าเราไปส่งเสริมจริง แล้วเราไปติดตามจริงๆนะครับ ไปดูเขาไปไปหลายรอบมากครับ ปีที่สองมาเนี่ยครับเขาจะมาขอปลูกเองครับ ขอปลูกโดยที่เราไม่ต้องไม่ไม่ต้องได้พูดอะไรเยอะมากครับเพราะเขาเห็นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น เห็นผลลัพธ์ของคนคนที่ปลูกมาก่อนนะครับ ว่าเขามีความสุขที่เขาเขาได้ปลูก โดยที่เขาไม่ต้องใส่ปุ๋ย เหมือนพืชอื่นๆครับ แต่นี้ใช้แค่ปุ๋ยคอกกับน้ำครับ แล้วก็ยาฆ่าแมลงอะไรก็ไม่ต้องใช้ เขาก็บอกว่ามันเป็นพืชที่ดีมากเลย เขาไม่ต้องทำอะไร เขาก็มาเก็บมาขายแล้วก็ได้ตังค์ แล้วก็ทำให้เขาแบบลดต้นทุนของเขาด้วย แล้วก็เห็นรอยยิ้มของเขาอะครับ เห็นแล้วแบบเขาบอกว่าพี่ไม่ได้ใส่อะไรมากเลย พี่ก็ขายเก็บมาขายพี่ก็ได้ตังค์ แบบเห็นรอยยิ้ม เห็นความสุขที่เขาบอกกับเราอะครับ โอ้ เรา เราสัมผัสได้ถึง ถึงความยิ่งใหญ่อะครับ ของ ของถั่วดาว ขวดเล็กๆ ขวดนั้นนะครับ เป็นขวดที่มีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่มากเลย ผมว่าให้ความสุขกับคนทั้งดอย ความสุขกับคนธรรมดาที่อยู่บนดอย ก็จะเอามากระเทาะเป็นเม็ดดำ พอกระเทาะเป็นเม็ดดำเสร็จ ผมก็จะเอาไปให้ชาวบ้าน อ่า คนแก่ครับ พวกยายๆอะไรที่เขาไม่มีงานทำอะครับ ก็กระเทาะเป็นเม็ดขาวอีกทีนึง เขาก็ได้เงินนะครับเนาะ ได้เงินวันละสองร้อยกว่า สามร้อย เขาก็ดีใจอะครับ เขาบอกว่าถ้าเราไม่เอาถั่วไปให้เขา เขาก็ไม่มีรายได้ เราเอาถั่วไปให้เขาเนี่ยครับ เขามีรายได้จุนเจือมาใช้จ่ายในครอบครัวเขาดีใจมาก แล้วเขาก็ขอบคุณมากเลยครับ ผมก็แบบโอ้รู้สึกว่าเงินหนึ่งร้อยบาทคนเราเนี่ยครับ มันมีค่าไม่เท่ากันเลยครับ บางคนได้แค่กาแฟแก้วเดียว แต่ยายๆครับ หนึ่งร้อยบาทเนี่ยเขากินได้ทั้งครอบครัวทั้งบ้านนะครับ นี่คือความสุข